รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า Mitsubishi สตราด้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ปี ศูนย์สี่ นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานเลยนะครับ หลังคาฝากระโปรงมีซีดบ้างนะครับ ตามอายุเขานะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ รถจัดทรงมาหล่อๆนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมแม็กสิบแปดนะครับ ที อี สามเจ็ด ยางดีนะครับ พร้อมซิ่งนะครับ แล้วก็พร้อมวิ่งนะครับ ช่วงปีใหม่ถ้าหารถใช้อยู่คันนี้น่าจับตานะครับ ห้องเครื่องถือว่าดีนะครับ มองง่ายนะครับ แห้งๆเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ พวงมาลัย power นะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันนงคันหน้าเดิมนะครับ คัสซีดีนะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ มองง่ายนะครับ รถคันนี้ไม่พ่นนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าสวยไม่แตกไม่บวมนะครับ มีพวงมาลัยซิ่งให้นะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ ทั้งสองข้างไม่ขาดเลยนะครับ ห้อง อ่า ห้องโดยสารถือว่าสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ แผงหลังคานะครับ สวยสะอาดนะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่ช้ำนะครับ แผงประตูก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี ไม่ช้ำนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ มองง่ายนะครับ รถคันนี้นะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะครับ สอบถามสภาพ สอบถามที่กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ อยู่ที่กทมกรุงเทพนะครับ พระรามสองซอยสามเก้านะครับ ก็โทรติดต่อกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้ ชี้เป้ารถแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ สำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้กับ nano ok นะจ๊ะ